การ ดำเนินชีวิต ของพวกเรามันก็เป็นไปตามกระแสนะ เป็นไปตามเหตุ ตามปัจจัย ตามวิบากหรือว่าตามผล ที่เราท่านนั้นได้ ทำไว้นะ ในเราไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงเหตุได้นะ ในเราทำ เหตุอันใดมาดีก็ตามชั่วก็ตามอย่างนี้ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ ดังนั้นถ้าเรากำลังเสวยผลหรือว่ารับผลอยู่ ก็ให้พึงทำความเข้าใจ ว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็น ปัจจัยาการหรือว่าเป็นความธรรมดา เป็นผลที่ รูปนามหรือว่ากายใจนี่มันพึงได้รับนะ แต่นี่เราสามารถที่จะพัฒนาได้ พัฒนา ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ก็โดยการที่ว่าเมื่อเราเจอผัสสะเจอเวทนาอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่ไปตีโพยตีพายตีหัวชกลมโทษ โชคชะตาวาสนา อะไรต่างๆว่าทำไมจึงซวยจังทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องมาเจอกับเรื่องราวอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ อันนั้นเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ละ แต่สิ่งที่เราแก้ได้ในปัจจุบันคือแก้ การกระทำในปัจจุบันนี่แหละ นะเมื่อเราเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นนี่ นะสิ่งที่เราจะแก้ได้ก็คือการ แก้ไขไม่ไปสร้างกรรมต่อไปก่อกรรมใหม่ ไม่ถึงความวิบัตินะไม่ถึงความเสื่อมไป โดยอย่างแรกก็คือว่ามีปฏิปทา ของการ กระทำที่ไม่ผิดอยู่เป็น นะปกิณกะ ปฏิปทานะ อย่างแรกเลยที่เราต้อง เซต mindset ขึ้นมาเลยก็คือ หนึ่งก็คือการ นะพึงที่จะรักษาศีลเอาไว้ นะ พึงรักษาศีลเอาไว้ เป็นการกระทำที่มันไม่ผิด ว่าเราเจอประสบปัญหาความทุกข์อะไรต่างๆ บางคนท่านพอเจอปัญหาอะไรเนี่ยก็ไปบ่นเพ้อรำพัน ตีอกชกลม นะหรือว่าไปกินเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้ ว่าบางทีอาจจะเจอเพื่อนที่เป็นปาปมิตรนะนะ ชวนกันไปกินเหล้าเข้าผับ ชวนกันไปทำอะไรที่มัน เป็นในทางที่เสื่อมในทางที่ผิดศีลผิดธรรม นะอันนี้คือมันก็ผิดแล้วอย่างนี้นะ แต่ว่าเราก็ต้องมีความมั่นคงเข้มแข็งอะไรว่าเออมันผิดมันพลาดไปละ มันเป็น วิบากของมัน แต่ว่าเราไม่ใช่เป็นลัทธิกรรมเก่านะเชื่อว่ากรรมเก่าเป็นผลของกรรมเรามันแก้ไขไม่ได้อะไรอย่างนี้ ที่จริงสิ่งที่เรารับอยู่มันจะเผ็ดร้อนจะสาหัสสากรรจ์ ขนาดไหนก็ตาม ก็ให้เรานั้นเพิ่มปริมาณบุญของเรา นะเปรียบเสมือนว่าเกลือนี่ก็คือความชั่ว ที่เราเคยทำ นะ ความเค็ม ก็คือ ผลนะของความชั่วที่เราเคยทำ นี้เราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขตัวเกลือตัวความเค็มของเกลือได้ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มปริมาณบุญเราได้ นะจากบุญเรามาเป็นภาชนะเล็กน้อยอย่างนี้ ถ้าเราเกลือมาใส่ไว้ในที่แก้วน้ำใส่ไว้ในที่ถ้วยกาแฟเราจะรู้สึกว่าเกลือช้อนหนึ่งเนี่ยมันเค็มมาก แต่ถ้าเราเพิ่มปริมาณบุญของเรา นะเพิ่ม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยโดยการรักษาศีลเอาไว้เนี่ย ไม่เป็นศีลวิบัติเนี่ยนะ มันก็จะทำให้ภาชนะนั้นมันยิ่งใหญ่ขึ้น นะจากแก้วน้ำแก้วกาแฟมันก็จะเป็นตุ่มน้ำไป หรือว่าเอาเกลือนี้มาละลายในแม่น้ำเจ้าพระยา เอาไปละลายในแม่น้ำโขงอย่างนี้ มันก็จะให้ มันก็จะให้ผลที่ว่า ลดลงความเค็มนะมัน มันจะแทบจะเจือจางไปเลยทีเดียว นี่ก็เหมือนกัน ในขณะที่เราเจอความทุกข์อะไรอยู่ก็ตาม อาจจะเจอวิบากฝ่ายที่ไม่ดีนะ นะได้ตาก็ได้เห็นรูปที่มันไม่ชอบ หูก็ได้ฟังเสียงที่มันไม่น่าฟัง จมูกก็ได้กลิ่นเหม็นๆไม่ชอบนะลิ้นก็ได้รับรสอาหารที่มันไม่อร่อย กายบางทีก็หนาวก็ร้อนเกินไป ใจก็มีเรื่องราวมาทำให้ขุ่นมัวทุกข์อย่างนี้ อันนี้เป็นวิบากที่เขาก็กำลังทำงานอยู่ แต่ว่าความวิบากที่มันวิบัติอย่างนี้เราก็ไม่ให้มันวิบัติไป โดยการทำที่เราเซต นะเซตจิตของเราว่าเออให้มัน นะรักษาศีลเอาไว้ก็คือรักษากายวาจาของเราเอาไว้ อะไรที่มันเป็นการกระทำที่มันจะผิดศีลผิดธรรม หรือว่าคำพูด ที่เราพูดไปกระทบกระทั่งคนอื่นอย่างนี้ เราก็ระมัดระวัง พูดให้รู้จัก การรู้จักเวลา พูดคำที่มีประโยชน์ พูด ด้วย จิตที่เมตตาอย่างนี้ ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะไปเป็นการ ทำให้ กรรมเก่าก็สิ้นไปกรรมใหม่ก็ นะพัฒนากรรมขึ้นมานะเป็นการพัฒนาศีลนั่นแหละ นะพัฒนาความประพฤตินะ พัฒนากายพัฒนาศีลนั่นแหละขึ้นมานะอย่างต่อไปก็คือว่าเมื่อมันเกิดความทุกข์โทษเหล่านี้แล้วนี่จิตเรามันไม่วิบัติขึ้นมา จิตเรานี่มันอาจจะไม่มีคุณภาพ เพราะว่าจิตมันวิบัติมันไม่เป็นสมบัติ แล้วก็ยกจิตดึงใจของเราขึ้นมา ด้วยการพากายพาใจเนี่ยให้มันได้เห็นได้ยินได้ฟัง สิ่งอะไรที่มันเจริญที่มันดีขึ้นมา อย่างเช่นหูอย่างนี้แทนที่เราจะฟัง เรื่องเหลวไหลฟังเรื่องเศร้าฟัง อะไรต่างๆเราก็ฟังเทศน์ฟังธรรม นะหรือว่าคิดอย่างนี้ความคิดก็คิดไปในทางที่มันไม่เบียดเบียน จิตเราเนี่ยนะ คิดไปในทางที่ไม่เบียดเบียนเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่แช่งชักหักกระดูกเขา หรือว่าในทางตรงกันข้ามก็มีจิตที่เมตตา มีจิตที่อยากจะให้คนอื่นพ้นจากความ อยากให้คนอื่นมีความสุข นะจิตที่กรุณาก็อยากให้คนอื่นนั้นพ้นจากความทุกข์ จิตมุทิตาก็พอยินดีปรีดากับเขาเมื่อเขาได้ดีประสบความสำเร็จ นะจิตที่มันเป็นอุเบกขาก็ นะรู้เท่าทันวางเฉยต่อกรรมของสัตว์ต่างๆว่าบางทีเราก็ไปช่วยเขาใครเขาไม่ได้หรอกบางคนบางทีเขาก็ต้องรับผลของเขา เขาต้องได้รับผลในความเผ็ดร้อน ในความเจ็บแสบนั้นก่อนมันถึงจะรู้ไง บางคนเราไปบอกให้เขารู้ว่าเออรสหวานเป็นอย่างนี้รสเปรี้ยวเป็นอย่างนี้นี่เขาไม่เข้าใจหรอก แต่เมื่อใดก็ตามเมื่อลิ้นเขาได้สัมผัสรสหวานรสเปรี้ยวเขาก็จะรู้ มาด้วย สัมผัสของเขาเอง นี่เลยว่าในการพัฒนา ใจของเราให้มันไม่วิบัตินั้นนะมันก็เป็นการ เซตนะเซตจิตของเราว่ามันเป็น มันเป็นการกระทำที่มัน ที่มัน ไม่ผิดนะ ว่าเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา นอกจากนั้นก็มีความขยันหมั่นเพียร รู้จักประมาณในการบริโภคอย่างนี้ มันเป็นปฏิปทาที่มันกระทำแล้วไม่ผิด นะเมื่อเรายังรับได้รับวิบาก ผลนี้อยู่อย่างนี้นะ เราจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าเราจะคิดระลึกไว้เสมอว่าเออเราจะไม่ผิดศีลผิดธรรมนะ และนอกจากนั้นเนี่ยเอาเราก็ต้องขยันนะ เราจะขยันอ่านหนังสือขยันทำงานอย่างนี้ อาจจะสอบไม่ผ่านอาจจะไม่ได้สองขั้นอะไรหรอกแต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเรา นะมีความขยันมีความประมาณในการบริโภค ในการใช้สอยในการกินการอยู่อะไรต่างๆก็ตาม อย่างเงี้ยมันเป็นการกระทำที่มัน ไม่ผิดนะทำยังไงมันก็ไม่ผิด ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ หนึ่งนะมีความสำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สอง มีความขยันนะสาม รู้จักประมาณในการบริโภค อันนี้เป็นปกิณกะปฏิปทา เป็นปฏิปฏิปทาที่มันไม่ผิด ทำยังไงก็ไม่ผิดอย่างนี้ นะ เมื่อเราต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการทำการทำงานพบปะ พูดคุยผู้คนมันอาจจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างอะไรอย่างนี้ นะ แต่ว่า มัน มันมีความสุขอยู่ข้างในเรา ถ้าจิตของเรามันไม่วิบัตินะนะ มันแค่มองต่างมุมแค่นั้นเอง แทนที่เราจะมองว่าเราถูกเอารัดเอาเปรียบ เราทำมากกว่าเพื่อนอย่างนี้ มันก็กลับมองว่าเออเรามีโอกาสได้ทำความดีมากกว่าเขา อ่า เราได้ทำบุญ เราได้เสียสละ เราได้ให้มากกว่าเขาเนี่ย บางทีพวกเราแสวงหากันใช่ไหม แสวงหากัน อ่า เดี๋ยวก็ทอดผ้าป่าทอดกฐิน แล้วก็สร้างโบสถ์ สร้างศาลาที่โน่นที่นี่ที่นั่นอย่างนี้ นะ หรือว่าไปปล่อยนกปล่อยปลาวันเกิดที วันพ่อวันแม่ที พาไปอยู่กับครอบครัวอย่างนี้ บางทีเราก็แสวงหากันนะ ที่จะไปทำบุญ แต่บางทีเราลืมนึกถึงบุญเล็กๆน้อยๆที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แหละ บุญที่เราเสียสละได้เราให้ได้นะ บางทีนี่ บางทีบางคนนี่ก็แปลกเหมือนกัน แต่บางคนนี่ถูกโกงเล็กโกงน้อยนี่ก็รู้สึกว่าทุกข์เหลือเกินนะ นะ ถูกเพื่อนไม่คืนตังอะไรอย่างเนี้ย เรารู้สึกว่าเราทุกข์มาก เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมาทำกับเราอย่างนี้ คนอื่นมาโกงเงินเรา แต่บางทีเราไม่เคยนึกถึงตอนที่เราเคยให้ทาน เออ บางคนเคยให้ทานเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนี้ ให้ทานมากกว่าที่ถูกโกงอีกนะ ทั้งๆที่มันก็เป็นเงินก้อนเดียวกันจริงไหม มันเป็นเงินก้อนเดียวกันที่ว่าเขาโกงเราไปกับที่เราตั้งใจให้นี่แหละ อ่า มันเท่ากันเลย แต่ว่าบางทีนี่เราไม่คิดเห็นอย่างนี้บ้าง เพราะอะไร เพราะว่าใจเรามันยังไม่พร้อมไง ใจเรามันเป็นภาชนะน้อยๆ มันเป็นเหมือนกับแก้วน้ำนะ มันไม่ มันยังไม่ได้เป็นตุ่มน้ำ มันยังไม่ได้เป็น เป็นมหาสมุทรนะ เป็นทะเล หลวง เป็นคลองนี่ มันมันมันยังไม่ใหญ่อย่างนั้น มันเลยมองไม่เห็นไง เนี่ย เพราะว่าบางทีนี่ มันก็ต้องเหมือนกับเราจะขี่จักรยานนั่นแหละ เราจะมา คนขับจักรยานไม่เป็นจะมากระโดดวึบขึ้นจักรยานแล้วก็ไปเลยก็ไม่ได้ ก็ต้องรู้ก่อนว่าขึ้นยังไงล้อเป็นยังไงอานแฮนด์ จับเบรกอยู่ตรงไหน มันต้องรู้ตรงนั้นด้วยอย่างเงี้ย มันค่อยๆไต่เต้าไป ดังนั้นก็เหมือนกันสติปัญญาของเราเราก็ค่อยๆบ่มเพาะไป เมื่อเราเจอปัญสักอุป เมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตเรา เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะแก้มัน ก็คือแก้ไขในปัจจุบันนั่นแหละ เออ ทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหนเราก็แก้ที่นั่น เออ มันคันที่ไหนเราก็เกาที่นั่น ไม่ใช่ว่าโอ้ย นะมันซวยเหลือเกินซื้อหวยไม่ถูกเนี่ย นะเป็นหนี้อยู่อะไรอย่างนี้นะมันเราก็ไม่ได้ไปทุกข์อยู่อย่างนั้น นะหรือว่างานเจ้านายตำหนิ อะไรอย่างเนี้ยนะเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นมาไง ด้วยปกิณกปฏิปทานี่แหละแก้ไขใหม่ทำใหม่เริ่มใหม่อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไป ไม่ใช่ว่าล้มเหลวแล้วผิดหวังอกหักแล้วนี่ก็ไปกินเหล้าเมายาอะไรต่างๆอย่างนั้น ถือว่าเราทำในทางที่ผิด เราไม่รู้จักแก้ไขวิบากเราไปส่งเสริมวิบากไง ไปไปเอาทุกข์เติมทุกข์เขาเรียกทุกข์เติมทุกข์ก็เลย ไม่สิ้นทุกข์สักทีอย่างนั้น นะต้องรู้จักอดทนต้องรู้จักเข้มแข็ง บอกสอนตัวเองให้ได้ชีวิตของเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะมันเกิดมาไง ถามว่าเอาใครจ้างมันเกิดก็ไม่มีใครจ้างมันเกิดใช่ไหมคือมันโง่อยากเกิดมาเองอย่างเนี้ยมันก็ต้องทุกข์สิ ที่มันตายทีนี้เอาไม่มันตายมันก็ต้องตายอยู่แล้ววันหนึ่งก็ไม่มีใครจ้างมันตายอีก มันตายมันก็ต้องตายของมันอยู่แล้วอย่างนี้ ไม่มีใครจ้างมันเกิดไม่มีใครจ้างมันตายร่างกายมันเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เราก็ต้อง ศึกษาเรียนรู้มันนั่นแหละเออมันอยากเกิดมาทำไมเกิดมาทุกข์ใช่ไหมก็ทุกข์ให้มันพอ นะถ้ามันพอทุกข์แล้วมันก็ มันก็จะรู้จักคำว่าทุกข์มันเป็นยังไงมันก็ต้องหาทางแก้ นะทางออกที่นี่เนี่ย นะแล้วนอกจากนั้นนี่ เมื่อศีลเราไม่วิบัติแล้วจิตเราไม่วิบัติแล้วในทิฏฐิด้วยนั่นแหละความคิดเห็นที่มันถูก นะให้เป็นสัมมาทิฏฐิมันเชื่อ ผลของกรรมที่เราได้กระทำไว้นี้ว่ามันจะดีมันมันจะได้ผลทำดีมันก็ได้ผลดีของมัน แม้มันจะยากมันจะลำบากมันไม่อยากฟังหรอก ธรรมะนี่มันไม่อยาก นั่งสมาธิหรอกมันไม่อยากสวดมนต์หรอกมันง่วงมันเบื่อ นี่ไปฟังเพลงไปนอนไปกินไปเที่ยวไปเล่นดีกว่าอย่างนี้ นะแม้มันจะยากแต่ว่า มันมีรสหวานไง นะแม้ว่ามันจะยากแต่ว่าสุดท้ายรสมันหวาน บางทีเราไปกินรสหวานเนี่ยมันเป็นน้ำตาลเคลือบยาพิษบางที นะสิ่งที่เราคุ้นชินต่างๆรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันน่าใคร่น่าพอใจต่างๆมันเป็นยาพิษ น้ำตาลเคลือบยาพิษ อาจจะมีความสุขบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทุกโทษนี่มหันนัก นะทุกโทษนี่แสบร้อนเผ็ดร้อนมาก ฆ่ากันตายก็เยอะแยะ ด้วย กามคุณเหล่านี้ เห็นกันมีอยู่อย่าง เดือนดาดไป ฉะนั้นแล้วนี่เมื่อเราตระหนักได้อย่างนี้แล้วนี่ก็พอใจ พอใจสิ่งที่ตนมีพอดีในสิ่งที่ตนเองได้ แล้วก็ทำ หน้าที่ของตนเอง ให้มันสมบูรณ์ในความเป็นแม่เป็นพ่อเป็นลูกเป็น นะ ครูอาจารย์เป็นนักเรียนอะไรต่างๆ คือถ้าเราไม่ ไม่ปีนเกลียวกับธรรมชาตินะนะเราก็จะอยู่อย่างสบายสบาย นะที่เรามาเรียนรู้กันก็เพื่อเรียนรู้กฎของธรรมชาตินะ ที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบว่าธรรมชาตินี่มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงมันเกิดดับ มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ดังนั้นกายใจเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ มันก็ไม่ทนมันก็ไม่เที่ยงมันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงของมันไปนั่นแหละ ตอนนี้เรายังหายใจอยู่ก็เราชื่นใจว่าเรายังหายใจอยู่ ก็ให้เรารู้ที่ลมหายใจเรานี่ว่าเราเราเรายังมีลมหายใจอยู่ นะเราจะเสียอะไรก็เสียได้นะแต่ว่าอย่า อย่าเสียใจอย่าเสียลมหายใจขาดอะไรก็ขาดได้แต่อย่าขาดปัญญา นะ ลืมอะไรก็ลืมได้แต่ว่าเราเราอย่าลืมสติของเรา มันระลึกถึงในกิจที่ทำในคำที่พูดนั่นแหละ ว่าการที่ ได้มีอัตภาพอย่างนี้แล้วนี่ มันเป็นโอกาสที่ดีของเรา ที่จะได้สร้างคุณงามความดี เต็มสติกำลังเต็มความสามารถของเราอย่างนี้ถ้าเราตายไปมันก็ไม่เสียดายอะไรละนะ ไม่เสียดายเพราะว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วเราไม่ได้ขี้เกียจขี้คลาน เราไม่ได้ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม นะไม่ได้สำไม่ใช่ว่าไม่ได้สำรวมอินทรีย์อย่างนี้นะถ้าทำไปอย่างนี้ความสงบร่มเย็นต่างๆมันก็จะปรากฏขึ้นนั่นแหละแม้ว่ามันจะเจออุปสรรค ปัญหาอะไรบ้างมันก็สอนให้เราเข้มแข็งรู้จักที่จะ ปรับแก้ ปรับจิตปรับใจตนเองทุกปัญหามันมีทางออกมันอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะกำหนดกรอบของชีวิตเรายังไงก่อนให้มันมีกรอบก่อน กรอบก็คือนี่แหละมรรคมีองค์แปดนี่พระเจ้าก็วางไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินตามกรอบทำตามทำตามทางแล้วนี่มันก็มีทางออกของมัน ปัญหาใหญ่ๆมันก็เป็นปัญหาเล็กๆนะ ปัญหาเล็กๆมันก็แทบไม่ใช่ปัญหาเลย ดังนั้นสติมันทำให้ เรานี่รู้จักที่จะแก้ไขปัญหา ทำให้เราฉลาด ทำให้เรา มีความสุขความเจริญได้ แต่ว่าบางทีถ้าเราตั้งจิตไว้ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ อคตินี่มันก็ทำให้เราทุกข์ได้นะเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะอย่าลืมว่าโทษของมิจฉาทิฏฐินี่มีผลมากกว่าอนันตริยกรรมนะ ไม่ธรรมดานะมิจฉาทิฏฐินี่ มีโทษมากกว่าอนันตริยกรรมมีโทษกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ตามพระเจ้าให้ห่อพระโลหิต ทำสังฆเภทเลยทีเดียวนะนั้นเนี่ยมันมันมันเริ่มต้นจากตัวเราเองนี่แหละ นะเราต้อง ตั้งสติไว้อย่าให้อคติมันครอบงำ ถ้ามีอคติเป็นยังไงมีอคติปัญหาเล็กๆมันก็เป็นปัญหาใหญ่ ไม่มีปัญหามันก็ทำให้เป็นปัญหาขึ้นมานะคนที่ ไม่ชอบกันอยู่แล้วอย่างนี้ก็ไปใส่สีตีไข่ก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปกันใหญ่อย่างนี้ นะเห็นหน้าเห็นรถเห็นรองเท้าเห็นอะไรต่างๆก็รู้สึกไม่ชอบกันแล้วอันนั้นแสดงว่ามันมีอคติภายในใจเรา อคติมันก็เกิดมาจากมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ ถ้าเราสั่งสมความเป็นมิจฉาทิฏฐิบ่อยๆโทษมันก็มาก ผลกรรมที่เราทำลงไปนี่มันหาที่สุดที่ต้นที่ปลายไม่ได้เลย มีโทษมากเลยเพราะฉะนั้นต้องระวัง ต้องระมัดระวังสำรวจกายใจของเรานี่นะความโลภความโกรธความหลงความทุกข์ความห่วงหาอาลัยอาวรณ์ ความหึงหวงความ นะโกรธอิจฉาริษยาอะไรต่างๆนี่มันมีมากน้อยขนาดไหน มันลดลงไหมนะ ถ้ามันยังไม่ลดลงก็แสดงว่าอ่ะก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องอดทนต่อไป อดทนบังคับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราให้มันเข้มแข็งขึ้นมา อดทนที่จะรักษาศีล อดทนที่จะตั้งจิตไว้ให้มันเที่ยงอดทนที่จะพัฒนาปัญญา อดทนในการทำคุณงามความดีอะไรต่างๆมันก็ค่อยจะเป็นเกราะป้องกันให้ใจของเรานั้นสุขสงบร่มเย็น เป็นลำดับลำดับไป ก็ฝากพวกเราเอาไว้ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน